ครับสวัสดีครับสวัสดีผู้ติดตามแฟนเพจแล้วก็ผู้เข้ามารับชมใหม่นะครับ วันนี้เราจะมาแกะสว่าน ไขควงไร้สาย แล้วก็สว่านให้ดูนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นสว่าน Impact นะครับ เรียกว่าไขควงไร้สาย Impact จะดีกว่านะครับก็ จะใช้ยกตัวอย่างก็คือ DTD 155 ครับแต่ว่าปกติแล้วประเภท Impact ที่เป็นหัวอย่างเงี้ยครับมันก็จะเป็นระบบเหมือนกัน ก็อีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้จะเป็นระบบสว่านนะครับ ไขควงสว่านนะครับก็เรียก ก็เอารุ่น DDF 483 มาแกะให้ดูนะครับ ทำคลิปนี้ก็คือทำขึ้นเพื่อให้ดู กลไกภายในนะครับว่า มันมีความแตกต่างกันยังไงแล้วก็ งานที่เหมาะจะเหมาะกันแตกต่างกันยังไง อันดับแรกนะครับก็จะเป็น TT นี้155ครับก็เรียกว่าไขควงไร้สาย Impact นะครับผม ก็ จะเหมาะกับงานประเภทงานขันนะครับงานขันต่างๆใส่กับ ดอกไขควงหรือว่าจะเป็นใส่กับบล็อกนะครับตัวนี้จะมีแรงบิดได้เยอะกว่า แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นตัวนี้นะครับก็จะเป็นงานสว่านนะครับจะเหมาะกับงานเจาะนะครับแล้วก็งานขันก็ได้นิดหน่อยนะครับก็จะมีตาม torque มันนะครับก็คือ20ระดับนะครับก็คือแรงบิด ในการขันนะครับผมก็มีเกียร์1เกียร์2จะเหมาะกับงาน ขันสกรูเบาๆนะครับผมงานประกอบอย่างเงี้ยครับก็ใช้ได้นะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวแรกนะครับก็คือImpact นะครับผม ตัวแรกมาดู Impact กันเลย ก็เดี๋ยว แกะดูระบบเลยนะครับ มันอาจจะมีคลิปนี้อาจจะมีประโยชน์นะครับไม่มากก็น้อยสำหรับผู้ที่จะเลือกซื้อ เลือกใช้ครับพวกสว่านแล้วก็ไขควงไร้สายนะครับผม จะได้รู้ระบบกลไกข้างในมันนะครับว่ามันมี
อันนั้นก็แจ้งเรื่องไอ้เครื่องตัดหญ้าที่เอามาสอง
เป็นระบบแบบไหนแตกต่างกันยังไงครับระหว่าง Impact กับ
แม่จ้ะที่เอง
ไขควง กับ สว่านนะครับผม
รู้สึกจะเป็นหัวเทียน54 บาทสร้างร้านข้าวปูแล้ว แม่54 บาท แล้ววันนี้อีกตัวหนึงไอ้ตัวเครื่องอันตัดเทียนผู้ใหม่ไง
ก็ขันน็อตออกให้หมดนะครับแล้วก็
แล้ว เป็นยังดูเขา
ตัวนี้จะเป็นตัวล็อกคอมันนะครับผม แกะลูกยางออกก่อนนะครับ
หน่อยอะไรเราไม่ได้อย่างเขาออกมาเห็นงานหลักไง เอาเลย
ก็คลิปนี้ก็ คนที่ดูติดตามไปก็จะได้รู้วิธีถอดด้วยนะครับว่าการถอดสว่านแต่ละตัวเริ่มต้นที่ตรงไหนนะครับ งัดแล้วก็งัดตัวนี้ออกนะครับใช้ไขควงค่อยๆงัดนะครับผม เป็นล็อกตรงนี้ครับสองข้างนะครับ ครับ ก็จะเจอ ต่อมาก็จะเจอนะครับตรงนี้ครับก็จะเป็น ที่เขาเรียกว่า brushless motor นะครับก็คือไม่มีแปรงถ่านแต่ก็จะเป็นเหมือนทุ่นเป็นคอยครับผม เป็น มอเตอร์ไม่มีแปรงถ่านนะครับเป็นระบบ brushless นะครับดูยังไงที่จะเป็น brushless ก็จะมีสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นชุดเกียร์นะชุด ของระบบ DTD นะครับของ Impact นะครับผม ครับ เดี๋ยวเรามาเปิดดูตรงนี้กันนะครับ จะได้ดูว่า มันเป็นยังไงครับภายใน ก็จะเป็นประแจเบอร์27นะครับขันตรงนี้ออกนะครับ ครับสำหรับจะถอดตัวนี้ออกนะครับก็จะเป็น ใช้ลูกบล็อกเบอร์27นะครับหรือว่าเป็น กุญแจก็ได้นะครับ ในการหมุนออกเนี่ย มันจะต้องหมุนไปตามเข็มนาฬิกาครับแต่ว่ามันก็จะมี ลูกศรบอกอยู่หมุนออก หมุนออกก็คือเปิดนะครับ open เปิดเนาะก็คือหมุนทางนี้นะครับ ปิดก็ปิดเข้ากับหมุนทาง นี้ครับ ครับผมให้ดูระบบ ข้างในมันนะครับ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวตีนะครับตีกระแทก ตรงนี้เป็นลูกกระแทกนะครับ เหมือนลักษณะบล็อกกลมเลยนะครับ มุมนะครับ ก็จะมีแค่นี้ครับ ระบบของImpact นะครับ จะมีแค่นี้ ภายข้างในนะครับผม ก็ชุดนี้นะครับมันก็จะเอามาตีกับชุดนี้นะครับก็จะเป็น แรงบิดเวลาเราขันแน่นๆปุ๊บตัวนี้ก็จะเป็นตอกทำหน้าที่เหมือนค้อนนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นแค่เฟืองขับเฉยๆนะครับ ครับตัวนี้นะครับ ไม่มีอะไรมากครับ ก็ประกอบก็คือนะครับ ครับจะเป็นลักษณะนี้นะครับประกอบก็คืน ดูใหม่อีกรอบนะครับ เป็นรูป เป็นหัวนะครับตรงหัวแล้วก็ ลูกกระแทกนะครับ ใส่ให้เข้าล็อกลองหมุนดูแล้วก็ เป็น ฝาปิดนะครับก็เป็นฟันเฟืองนะครับ มันก็จะมีร่องของมันอยู่นะครับเนี่ยตามร่องเข้ากับตัวนี้นะครับ ก็ใส่ให้เฟืองสองข้างเนี่ยมันลงด้วยกันนะครับแล้วก็ ใช้ฝาปิดนะครับ หมุน ไปทางนี้นะครับ มันลงแล้วก็หมุนทางนี้ นะครับให้มันลงก่อนนะครับแล้วก็หมุน ทางนี้นะครับ ก็จะได้นะครับ ก็ใช้เบอร์27ขันนะครับผม ขันก็ตึงมือก็พอนะครับ ขันแล้วนะครับ แล้วก็ ประกอบกับเข้าคืนนะครับ อัดตะบีอัดอะไรให้เรียบร้อยนะครับผม อันนี้ก็คือเป็นตัวยกตัวอย่างนะครับก็อัดตะบีอัดอะไรมาแล้ว ข้อดีของ brushless มอเตอร์ก็ คือหนึ่งนะครับรอบมันจะจัดกว่ามอเตอร์แปลงถ่านหรือว่ามอเตอร์ DC นะครับ แล้วก็ทนความร้อนได้ดีนะครับผม ครับ พวกประเภทของ brushless มอเตอร์นะครับแล้วก็ไม่มีแปลงถ่านนะครับก็คือมันจะไม่ร้อนง่ายนะครับ ทำงานนานได้ ก็ ประกอบเข้าคืนนะครับ กล้องโอเคครับได้แล้วนะครับ ก็ยึดน็อตทั้งหมด สำหรับรุ่นนี้มันเป็นรุ่น18 โวลต์นะครับผม ตัว 12 ก็มีนะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจก็ ติดต่อเราเข้ามาได้อีกนะครับผม หรือว่าสนใจอะไรก็ ติดต่อเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวผมจะฝาก เบอร์โทรและก็คลิป ไว้ใต้คลิปนะครับผม
ค่ะ
ก็
ค่ะ
ประกอบขันน็อตให้หมดนะครับแล้วก็
ลูกค้าเป็นชาเขียวหรือว่าธรรมดา
ทดสอบเครื่อง
หรือว่า เอาธรรมดา สำหรับลูกค้าตั้งงบไว้ไหมคะว่าไม่เกินเท่าไหร่ เริ่มที่2,000ค่ะลูกค้าถ้าเป็นแบรนด์โปโลเราอะค่ะ มีค่ะลูกค้า add ไลน์ยังคะ add ไลน์ผมยังคะได้ ให้ดู
ตัวนี้ที่ถอดเพราะว่ามันจะเป็นตัวจับนะครับขันในการขัน
แล้ว เป็นไลน์ไหนคะลูกค้า
ตัวนั้นนะครับ ตัว
เดี๋ยวลองทักมาก็ได้
ชุด กระแทกของรุ่นนะครับ ใส่
ส่งรูปให้ดู
ครับผม
ลองส่งรูปให้ดู
ตัวนี้สามารถปรับรอบได้ด้วยนะครับปรับความแรงได้ตรงที่ข้างล่างเนี่ยครับ โอเคครับสำหรับตัวนี้ก็ ผ่านไปนะครับ เป็น ไขควง ไร้สายกระแทกนะครับผม
207 บาทค่ะเขา
ชื่อของมันนะครับ
ค่ะ
เป็น Impact นะครับแตกต่างกันที่หัวครับ ต่อไปก็จะเป็น สว่านนะครับ เป็นสว่านไขควงไร้สายกระแทก ไร้สายธรรมดานะครับไม่มีกระแทกรุ่นนี้ จะแกะให้ดูข้างในมันนะครับผมว่าความแตกต่าง ครับผมขันน็อตออกให้หมดนะครับ สามารถยกได้เลยครับผม เนี่ยครับจะต่างกันเลยนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นชุดมอเตอร์ brushless เหมือนกันนะครับเหมือนกับตัวนี้นะครับ ก็มีเหมือนกันครับนี่ แต่ที่ต่างกันก็คือหัวครับหนึ่งหัว ตัวนี้ครับก็จะเป็นชุดเกียร์นะครับผมแต่จะไม่มีระบบ เจาะกระแทกนะครับ จะเป็นแค่ เจาะแล้วก็ขันที่เป็นแรงบิด torque นะครับ20ถึง20นะครับตัวนี้ก็จะเป็นปรับเกียร์1เกียร์2ข้างในก็จะเป็นชุดฟันเฟืองนะครับ สำหรับชุดฟันเฟืองนะครับเราก็จะทำคลิปไว้อยู่เดี๋ยวสามารถเข้าไปดูได้นะครับคลิปก็ ถ้าผู้ติดตามก็จะเห็นนะครับพวกคลิปวิธีการรื้อฟันเฟืองตัวนี้นะครับแต่ตัวนี้ผมไม่ขอรื้อให้ดูนะครับเพราะว่า มันจะเป็นฟันเฟืองไม่แล้วก็ไม่แนะนำให้ลูกค้าแกะรื้อนะครับผมเพราะว่ามันเป็นฟันเฟืองเล็กๆแต่ถ้าท่านไหนสนใจที่จะแกะตามก็ เข้าไปดูอีกคลิปหนึ่งครับเดี๋ยวผมจะฝากคลิปไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับฝากลิงก์คลิปนะครับผม เราแค่ยกตัวอย่างเฉยๆนะครับว่าระบบสว่านไขควงกับระบบไขควง เนี่ยมันต่างกันยังไงภายในนะครับผม เดี๋ยวมาดูระบบตัวนี้นะครับประกอบก็คืนก่อนนะครับผม ครับ ได้แล้วครับ สำหรับผู้เลือกใช้ ก็น่าจะมีประโยชน์มากนะครับสำหรับคลิปนี้จะได้รู้ภายในมันนะครับว่ามันเป็นแบบไหนนะครับ สำหรับตัว 18 โวลต์ของเราก็มีเยอะเลยนะครับเครื่องมือที่จะเลือกใช้นะครับ ระหว่างพวก ประเภทเครื่องมือเจาะแล้วก็ เครื่องมือตัด หรือว่าจะเป็นงานสวนก็มีนะครับก็ สามารถเลือกซื้อได้นะครับผม ครับ เดี๋ยวมาดูระบบตัวนี้กันนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับจะมีระบบนี้ก็คือระบบเจาะนะครับ ก็จะมีเกียร์1เกียร์2ครับเกียร์2ก็จะเร็ว แต่ตัวนี้จะเพิ่มขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นฟังก์ชันระบบ torque นะครับ ก็คือแรงบิดก็คือถ้าเราจะขันเนี่ยเราก็ใช้ ตัวนี้นะครับ ปรับ แล้วแต่เราจะชอบเลยนะครับก็คือ ปรับให้หัว สกรูมันจม ขนาดไหน หรือแรงบิดจะให้ สกรูมันเสมอกันขนาดไหนก็ปรับตัวนี้เอานะครับผมในการใช้โหมดเจาะโหมดขันนะครับ20ก็จะเป็นแรงบิดเยอะมากเลยครับ ครับผม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำ ทั้งไขควงไร้สายแล้วก็สว่านไร้สาย ว่าระบบภายในมันแตกต่างกันยังไงนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อได้นะครับที่ 0433067770 หรือว่า ไลน์ก็คือ KTW Line 6000 นะครับเดี๋ยวจะฝาก ไอ้ลิงก์ไว้นะครับอยู่ใต้คลิปนะครับผม